เกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดร้านแต่เค้กไม่พอขายเด้อพี่น้อง เค้กบ่พอขายจ้ะเพราะว่าขายดีซะเหลือเกินนะคะ ที่เป็น signature ก็จะเป็นเค้กลอดช่องวัดเจดนะพี่น้อง วันที่สองของเอ่อการเปิดคาเฟ่นี้ก็คือเค้กวัดเจดเข้ามา ห้าสิบ ชิ้นก็ไม่พอเด้อพี่น้อง มื้อแรกนั่นเขาเขามาหลายแต่ว่าบ่พอขายเบิดเบิดก่อนแล้วก็โกกิบอกว่าก็ต้องรอพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าวันนี้หมดพรุ่งนี้ก็รอเค้กลอดช่องเข้ามาอย่างนี้นะเด้อพี่น้อง อืม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าน่าจะวันที่หนึ่งนะพี่น้องที่มันจะเอ่อลงโตนะคะ ตอนนี้บ่ทันได้ลงโตเทื่อเนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบหกนี่เป็นการทดลอง น่าจะวันที่หนึ่งเดือนหน้าหนึ่งธันวาคมสินะ คือบอสบิ๊กอะลงทุนร้านคาเฟ่นี่ ลงทุนไปก็คือสิบล้านเด้พี่น้องสร้างตึก built-in อีหยังต่างๆ ทุกอย่างภายในนะอุปกรณ์ เครื่องชงกาแฟ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในค่าสร้างค่าสร้างก่อสร้างอหย่างนี้พี่น้องสามสี่ชั้นนี่ตึกของฟินแลนด์คาเฟ่นี่พี่น้อง คิดเบิ่งเอาก็แล้วกันนะจ๊ะสิบล้านนะคะ แต่ที่ดินน่ะ เป็นที่ดินชื่อของคุณย่า ซึ่งคุณย่าก็คือทำพินัยกรรมไว้ แต่ยังไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเป็นชื่อใครจะให้ใคร แต่คุณย่าเป็นคนทำพินัยกรรม คนที่รู้ก็คือคุณย่า เออว่าเพิ่นสิมอบให้ไผจังซี่นะพี่น้อง คือตะกี้ตะกอนนะที่ที่ตรงนั้นนะที่ซอยจินตคามนะมันเป็นชื่อของแม่น้ำตาล แต่ว่าเพิ่นมีปัญหากันกับอันคุณย่าของบอสบิ๊กแหละเพิ่นก็เลยเปลี่ยนโอนมาเป็นชื่อของคุณย่าบอสบิ๊กนะ เป็นชื่อของคุณย่าบอสบิ๊กคนเดียวเลยนะ ชื่อคุณย่าจันคนเดียวเลยนะคะ ที่ตรงนั้นนะแพงนะทุกคนที่ในเมืองอุดรนะเออ ทีนี้เพิ่นก็เลยบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยคิดเพื่อไว้ในอนาคตถ้าเกิดเฮ็ดเป็นตึกเป็นหยังไว้ เออ ถ้าเกิดว่าอนาคตแบบบ่ได้เฮ็ดคาเฟ่แล้วจั่งซี้ตึกนั้นก็ให้คนเช่าได้พี่น้องจั่งซี้นะค่าเช่าก็สิแบบหลักหมื่นขึ้นไปพู้นน่ะเด้อจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในเมือง ถ้าคนเช่าแบบในอนาคตอยากจะเฮ็ดสตูดิโอหรือจะเฮ็ดแบบเอ่อ wedding อิหยังซี้ก็เฮ็ดได้ จะเฮ็ดคลินิกเสริมความงามบ่หรือว่าคลินิกทำฟันอิหยังซี้ก็เฮ็ดได้เพราะว่าทำเลมันก็ดีจั่งซี้นะพี่น้องแล้วตึกมันก็สวยจั่งซี้นะเนาะจ้ะอืมแล้วก็บอสบิ๊กหั้นเฮ็ดตึกตรงนั้นไว้เพราะว่าเออ ลูกหลานจะได้มีที่ทำมาหากินโกกิน้ำตาลน้ำอ้อย ถ้าบ่มีการบ่มีงานเฮ็ดก็เออโอเค มาขายของอยู่คาเฟ่เจ้าของซี้นะพี่น้องก็ได้ได้เงินได้รายได้เป็นเงินดอกเงินเดือนไปจั่งซั้นก็ว่ากันไปเนาะจ้ะแต่คนที่ทำงานหลังบ้านนะก็คือโกกิเพราะว่าโกกิน่ะจะเก่งเก่งเรื่องบริหารการจัดการร้านคาเฟ่แต่ว่าคือบอสบิ๊กนี่เป็นคนโปรโมทเออทางสื่อโซเชียลจังซี้นะพี่น้องจ้ะแล้วก็ สำหรับลูกค้าที่ไปทานร้านกาแฟ อ๋อคาเฟ่ฟินแลนด์นี่เขาก็จะมี Wi-Fi นะ ที่ท้ายใบเสร็จให้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี และสวัสดีค่ะ มีข่าวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สวัสดีมากเลย